เราก็เป็นคนที่ยืนยัน แก่บริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนั้นว่าเรายืนยันว่าเราขอใช้วินัย ไกรบุตรกับทรายเจริญปุระสองคนคือถ้าเผื่อไม่ใช่สองคนนี้เราก็จะไม่ทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าเราเราเชื่อเราเชื่อในตัวตัวเมฆในตัวคุณวินัย ไกรบุตรในในชื่อตอนนั้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เมฆเขาเป็นคน มีความ มีความซื่ออยู่ในดวงตาของเขามีความที่ทำเขาทำให้เขาสามารถทำให้พี่เชื่อได้ว่าเขาเป็นไอ้มากได้จริงๆ เมฆเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ใส่ใจกับการทำงานเป็นคนมีวินัยเหมือนสมชื่อเขาเลยเขามีวินัยมากในการทำงานไม่เคยมาเลทมาตรงเวลาตลอดเวลาแล้วก็มักจะกลับคนหลังๆเป็นคนที่ให้ความร่วมมือดีมากทุกอย่างฉากหลายๆฉากที่ <laughs> เราก็ไม่ได้นึกว่าเขาจะกล้าเล่นเราเองยังยังยังไม่กล้ากับไม่บอกว่ามาเลย เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างมันส่งให้ผลให้เกิดความสำเร็จในตัวของคุณเมฆวินัย ไกรบุตรเองที่ด้วยความตั้งใจของเขาด้วยสิ่งที่เขาใส่ใจในการทำงานมันทำให้ มันทำให้หนังประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองก็มีชื่อเสียงนะฮะเป็นพระเอกร้อยล้านคนแรกของประเทศไทย ตอนผมทำปืนใหญ่จอมสลัดผมก็เชิญคุณเมฆมาเล่นเป็นอีกาดำเขาก็ยินดีมากๆ
ก็ถ้าเป็นบทร้ายแบบนี้ของอุ๋ยนนทรีกับพี่เอก ก็ยอม คือคือคือเราเชื่อเราเชื่อในในตัวของผู้กำกับแล้วก็พี่เอกเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาเรียกปั๊บไม่ต้องกางบทเลยครับพี่ครับ เล่นครับจบจบก็ถามเล่นๆว่าทำไมผมเล่นบทร้าย ก็เล่นดีมาเยอะแล้วนี่ร้ายซะบ้างสิแน่ แต่ตอบแบบตลกนะครับ
ต้องแต่งตัวนานขนาดไหนเขียนลายเขียน รอยสักอะไรเต็มไปหมดมันเป็นความการทำงานที่ค่อนข้างยากนะฮะเมฆถ่ายกับผมมาเราถ่ายหนังเรื่องนี้กันปีหนึ่ง แล้วเมฆก็มาทุกคิวทุกครั้งมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ตลอดเกือบจะตลอดเวลาประทับใจมากเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ใหญ่มากแล้วก็แล้วก็ต้องการความทุ่มเทมากเมฆต้องไปหัดดำน้ำไปเรียนดำน้ำไปทำทุกอย่างที่มันต้องอยู่ใต้น้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเขาสำลักน้ำบ่อยครั้งมากอยู่หลายๆหนนะฮะด้วยความด้วยความที่เราจะเอาให้ได้มันก็ต้องทรมานนักแสดง
ผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตผมก็ได้ เพราะว่า มันเป็น production ที่ใหญ่ และเราก็อายุเยอะแล้ว <laughs> เราไม่รู้ว่าเราจะเล่น production ใหญ่อย่างนี้อีกหรือเปล่า หรืออาจจะมีหนังอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ว่าภูมิใจที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้แล้วก็
ถ่ายหนังเสร็จเราปิดกล้องเราก็มีงานเลี้ยงปิดกล้องกันแล้วเมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตางค์พี่นะเรื่องเนี้ย ผมขอขอบคุณที่พี่ให้ผมเป็นวันเป็นผมในวันนี้
เขาเหมือนกับพ่อเราคนหนึ่งเราเชื่อใจเขามาตั้งนานแล้วขอบคุณพี่อุ๋ยจริงๆที่ให้โอกาสนะครับ ก็ให้เคยให้โอกาสและให้โอกาสอีก
ก็ภูมิใจที่เราได้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เขาได้กลับมาเป็นนักแสดงเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งเป็นความภูมิใจของเรานะฮะที่ที่เราได้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนทำให้น้องคนนี้ประสบความสำเร็จ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายผมว่าเมฆยังสามารถทำงานได้อีกเยอะนะฮะความสามารถเขาพลังในชีวิตของเขาและเขาน่าจะได้ทำงานในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆ